เอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับฮายะ Hayato Kakamize ค่ะกับเกมที่มีชื่อว่า Genshin Impact นะคะ วันนี้ก็อยู่กับตู้กาชาในแผน สามจุดสอง นะคะ กับตู้กาชาย่าแสงจันทร์ประธานปัญญานะคะ โอกาสที่จะได้รับเพิ่มขึ้นน้อง Nahida นั่นเองเพิ่มจากช้อยวิสุทธ์ Nahida นะคะ แล้วก็จะมีตัวละครสี่ดาวอีกสามตัวซึ่ง สี่หกสี่หกเกือบหมดแล้ว แล้วก็คือตัวละครสีดาวสามตัวนี่ก็ อ่าเขาเรียกกันนะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟ อย่างไฟแห่งโชคชะตาเบนเนตนะคะ แล้วก็ตัวที่สองคือ อิเล็กโทรนะไฟฟ้าลูกหมาป่าเรเซอร์ และตัวที่สามคือ จี โอ อย่างดอกไม้ที่กล้าหาญของโนเอลนะคะ ตอนนี้ จริงๆมันมีสองตัวให้เลือกในแผ่นนี้นะคะ ระหว่าง Nahida กับโยอิมิยะ ซึ่งเอาอีกแล้วมหาศึกคนชนเทพเนี่ย คือคือเปิดตั้งแต่ไอ้ตู้แรกยันตู้ปัจจุบันเนี่ย มันจะชนกันไปไหน จะไม่มีเพชรจะไปให้น้องแล้ว อยากได้เหลือเกินทั้งธนูทั้งอะไรเนี่ยแหละค่ะอ่าตอนนี้มีก้อนกาชาอยู่แค่สี่สิบก้อนด้วยนะคะ เราต้องมาเราต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะว่า เปิดครั้งนี้เราจะได้สิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือฝากไงฝากทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของฮายะไฮโตะด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วย กดกระดิ่งก็ได้ไม่กดกระดิ่งก็ได้ค่ะ ไปกด follow ใน Twitter ด้วยนะคะ ถ้าถ้าใครที่ไม่ได้ follow ใน Twitter หรือจะไปกดไลค์บนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ซึ่งไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเท่าไหร่ แต่เข้ามาทักกันคุยได้นะคะทุกคน เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่างจริง ๆ จังๆนะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่า Nahida จะอยู่ว่าเขาเรียกกันนะ The God will be with you หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ ใช่ นี่มัน The God will be with you วันนี้ก็อยู่กับคูมยูเลนะคะ ผีผีขาวตัวกลมเหมือนเดิมนะคะทุกคน คูมยูเลทักทายผู้ชมหน่อยดีคะ ใช่เขาเล่น Generation Zero อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ครับ
เสียงตะกี้แสดงว่าแสดงแสดงว่าตะกี้ไม่ใช่เสียงคุณยูเลนะคะเขาบอกไม่อยู่ ใช่ใช่คุณยูเลขาดเรียนค่ะทุกคนติ๊กขาดเรียนไว้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปหักคะแนนทีหลัง หักคะแนนด้วยการคุณยูเลต้อง donate มาให้เราหนึ่งร้อยบาท <laughs> ใช่เปล่าอ่าละค่ะ เรามาลุ้นกันเลยกับสิบสิบ roll แรกนะคะจริงๆสิบ roll คิดว่าทุกคนคิดว่าออกไหม
ไม่ออก
เฮ้ยถ้าดวงจะมา มันต้องออกค่ะ มันต้องออกนะคะสิบ roll แรกเลยค่ะลุ้นไปเลยค่ะ ไป เฮ้ยเฮ้ยม่วงม่วงแปดเลย
ปกติดีนี่
มาตัวแรกก็โนเอลแล้วปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลืม
A few moments later.
มาตัวแรกก็โนเอลนะคะ ตัวที่มา ดาค่ะคูซิล Sharpshooter ค่ะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวแหละแคสเซลค่ะ ไม่ไหวไหมวะไม่รู้ว่า ไหวแหละ ไหวแหละ บัตเตนดับใหญ่ Slingshot อ่ะบัตเตนเกสซอสอ่า Sharpshooter โอ๊ต อ่าฟอรัสชาโดโอ้โห มาแต่โนเอลตัวเดียวด้วย มาเป็นเลเซอร์ก็จะรู้สึกโอเค
อย่ามาว่าเมนของเขานะ
โนเอลฉันตีหกแล้วไง ตรงที่ปั้นอยู่ด้วยโนเอลอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ได้ห้าไงก็ได้ห้าได้ห้าได้ห้าเลยนะ เอ้ยได้ห้าดาวอ่ะเออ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 เอาไปเอาไปเปิดต่อเออเออเออไปเปิดต่อ
ห้าเศษเกลือ เศษเกลือใหญ่ค่ะ วิ โอ้ยเรามีเศษเกลือเรามันมันเดือนใหม่แล้วนี่นาลืมเดือนใหม่มันเข้าไปร้านค้าเรา
อ่าใช่ขึ้นเดือนใหม่แล้ว
เราเราเอาเศษเกลือเล็กไปแลกได้ไง นี่ไงแลกก่อน โอเค มา
มีอุเมะสามสิบโลนะคุณแม่
หู
แต่พี่พี่พี่ติ๊ก
เฮ้ยก็ยังดีนี่ไม่มีพิติกนะคะนี่ไม่มีทัดพืชเนี่ยกำลังคิดอยู่ได้เทพพืชมาก็ดี โอเคโลที่
เห็นบ่นยิกเลยว่าโบนัสพืชนี่ลำบากลำบน
อุ้ยลำบากจริงลำโบนัสพืชหายากใช่ปะ
โลที่อะไหร
ฮะ อันนี้ตอนนี้โลที่ยี่สิบค่ะ
มีแต่คนบ่นโบนัสพืช มาอันนี้ยี่สิบใช่ไหม
ใช
อ๋อ่เมื่อกี้สิบ
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ไป
เอาแล้ว
เน็ตหลุด
เอาแล้วมามา
ค้างไว้เอ้ยอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
โน
ได้ ได้ได้โอ้โหโดนเอลโผล่มาก่อนอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอวโผล่มาก่อนอีกแล้วโอ้ยเลเซอร์อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
สองสองม่วงอะไรเนี่ย
สองม่วงสองม่วงเอ้ยสองม่วง
สองม่วง ถ้าสามม่วงนี่บ้าไปแล้ว มาแล้วนี่ไงได้แล้ว ยี่สิบโลบ้าบอ
ยี่สิบโลบ้าบอ
บ้าบอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดนี่ต่อ
บอ
เปิดเปิดโยอิมิยะต่อค่ะ
เอาไม่เปิดดาวเหรอ
ไม่ค่ะเอาเอาโยยก่อนค่ะเอาโยยก่อนจริงๆอยากได้โยยมาก
เอา อ๋อโยยังไม่มี
ไม่มี เปิดน้องมา มาอีกยี่สิบห้าโล
ก็ไปเอาโย
ยี่สิบห้าโลฉันต้องได้โยย ฉันต้องได้โยยยี่สิบห้าอีกยี่สิบห้าโลดวงฉันต้องดี
ได้เหรอ
มันต้องดีอะดวงมันต้องดี
ระวังนะ
ไม่รู้ กลัวจะกลัวจะหลุดมาเป็นเนี่ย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 
<laughs> เดี๋ยวมันจะดวงดีแค่เกมนี้เกมเดียวหนา
ไม่รู้เหมือน กันไม่ Tower Fan ฉันยังดวงดีขนาดนั้นได้
คุณน่ะใช้ดวงไปหมดแล้ว
Tower Fan ฉันดวงดีขนาดนั้นได้เก่งฉันก็ต้องดวงดีแบบนั้นได้ <laughs> ไป
ไม่ทันนะมันในในในดิสมันช้า
ช้าหายช้าแป๊บหนึ่ง
เน็ตไม่ไหวแล้วคุณแม่จริง
หมุนแล้วเนี่ย เน็ต เน็ตแบบ เอื้อหลุด ตุ๊กตาหลุด นี่มันอาถรรพ์ นี่ไม่นะโยมิยะจะเปิดไม่ได้เนี่ย นี่มันอาถรรพ์ ไม่ไม่ของของของฉัน
ไม่ไม่ไหวอ่ะมันมันไม่ไหวแม่เน็ตแชร์มาด้วยไม่ได้ไม่เห็นมัน
ของฉันหลุด
เน็ตหนัก
ไม่นะ
芝生に寝転がると
ไหวไหม
大地の鼓動が聞こえてきます。
ไม่ไป ตู้ค้างสงสัยโยมิยะมีปัญหาเอ้ยโยมิยะมันอาถรรพ์ว่ะอาถรรพ์อาถรรพ์ อาถรรพ์น้องโยยว่ะ เพราะว่าคนชนเทพว่ะคนชนเทพสมาอาถรรพ์แล้ว แป๊บหนึ่งนะ ต้องได้สิ มันต้องได้ ค่ะ เน็ตเน่าเหมือนกันเนี่ยเน่าไหมเนี่ยเน่าไหม
อืมเน็ตไม่ดี
มหาศึกคนชนเทพนะคะอันเนี้ยมหาศึกคนคนชนเน็ต อ่า
ไม่อย่าว่านะน้องน้องโยเขาก็เทพนะคุณแม่โอ้เทพธนูไฟเลยนะ
เฮ้ย อุ้ยก็ถึงบอกอยากได้อยากได้เอามาดิ มาเลยมาเลยค่ะเออมันค้างไว้นะเน็ตมันไปแล้วครับเฮ้ย มันต้องสุดท้องแล้วแกมันต้องท้องเนี่ย
อุ้ยไม่เห็น <laughs> ค้าง เน็ตมันไม่ไหวคุณแม่
ใช่เนี่ยมันไม่ไหวค่ะ
ม่วงแป๋เลย
ม่วงไปเลยค่ะ
ไม่ไม่ต้องแชร์มาทางนี้ก็ได้คุณแม่
อ่าอ่า
เน็ตมันจะไม่ไหวเอา
โนเอลมา อีกแล้วโนเอลมาสามรอบนี้มาสามตัวแล้วนะ สวัสดีครับอัพดอนสกาเลซอสไหนอีกอ่าครับก็อัพดอนโอ้โหโนเอลมาตัวเดียวเลยหลุดโดดๆเลย
เหี้ย
อ่ะอีกสิบห้าโล ต้องมายังไงต้องมา ต้องมาค่ะ มา ม่วงจะตายแล้ว อ่า โอ้ยเลเซอร์มาโอเคโอเคดีอยู่ดีอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะรู้สภาพแล้ว นอกนั้นก็ธรรมดา อืม โอ้ย ไม่ช่วยเลยนะคะ อีกห้าโรอะคะ ไม่เปิดก็ได้มั้ง อ่ะ ไปเปิดตู้ถาวรห้าโรดีไหมคะทุกคน หรือจะเปิดตู้อาวุธดี อ่ะห้าโรเปิดตู้อาวุธก็ได้ ยังไงก็เผื่อได้ ทอง เอาฟ้ามาแต่แรกเลย ดาบใหญ่นะคะ บัตรเตเกซอสนะคะ มา อ้าว ดาบเล็กนะคะ สกาไลเดอร์ มาค่ะ โอ้ ไม่ม่วงเลยค่ะ มาลั่นออก เฮ้ย ไม่ม่วงเลยนะเนี่ย ทองก็ไม่มา เฮ้ย อือหือ ฟ้าล้วนๆเลยค่ะ อ่า ฟ้ามาเลย อะไรเนี่ย ดวงจะดวงดีแค่ Nahida เนี่ย ช่างและ ไหนดูซิ สวัสดีค่ะ ไหนดู Nahida แล้วซิ Nahida เป็นไงบ้าง ไหนธาตุพืช นี่
また見識を。
เปิดไปงั้นแหละ เอ้า เริ่มเปลี่ยนทีม เนี่ย เฮ้ย
や、せ、ふ。は。
อืม อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวขอดูพรสวรรค์ก่อนนะ พรสวรรค์ อ่า ก็โจมตีปกติ ใช่ปะ แล้วก็มี ตัวนี้ใช้ ความเสียหายก็พลังโจมตีกับความชำนาญธาตุเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน วัดจากอะไร อืม ส่วน passive นี่ปลดปล่อย Illusory Heart จะทำให้ Shrine of Maya ได้รับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ เพิ่มความชำนาญธาตุให้แก่ตัวละครที่เข้ามาร่วมการต่อสู้ที่อยู่บนพื้นที่ขณะนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าความชำนาญธาตุของตัวละครที่มีความชำนาญธาตุสูงสุดในทีม โดยวิธีนี้จะสามารถเพิ่มความชำนาญธาตุได้มากสุด สองร้อยสิบ หน่วย นั่นหมายความว่าถ้าตัวละครไหนความชำนาญธาตุครบหนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันก็ได้ สองร้อยสิบ ตัวละครอื่นที่ได้เข้ามา อ๋อ ความชำนาญธาตุทุกหนึ่งหน่วยที่เกินจาก สองร้อย หน่วยของความชำนาญธาตุของ Nahida จะทำให้ไตรคารามา Purification ของ ออทรีนทูโน สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราคลิกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ โดยวิธีนี้จะทำให้สามารถสามารถทำให้ไตรคารา Purification สร้างความเสียหายเพิ่มได้ขึ้นได้มากสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราคลิกเพิ่มขึ้นเป็นสูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า และนี่ล่ะ โอ้ Nahida สามารถตอบโต้กับไอเทมที่เก็บได้อยู่ภายในขอบเขตพื้นที่ที่กำหนดบางส่วนได้ ผ่านการใช้ On Screen to Know หรือ skill E นั่นเอง บางที skill นี้อาจจะยังมีเอฟเฟกต์อย่างอื่นอีกก็ได้นะ นานี้ นานี้ อะไรก็ไม่รู้ช่างมัน เราเป็นว่า คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนเปิดได้กาชาได้แค่นี้แหละค่ะ ไม่เปิดเพิ่มแล้วโอเค ยังไงก็ฝากอย่าลืมฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปกด follow ใน Twitter กดไลค์ในเพจ Facebook ด้วยนะคะเพราะเราจะไม่ใช้ Nahida ค่ะเราจะเปิดไว้แค่นี้แหละค่ะ วันนี้เรามาเพื่อวันนี้เรามาเพื่อเปิดกาชาค่ะจบค่ะ เรื่องนี้ค่ะจบจบค่ะ กาชามีแค่นี้ค่ะ
สาธุ
โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอะไรหน้าอะไรหน้าแล้วแต่กันหน้าหน้าละค่ะเดี๋ยวก็คงจะเจอกันสักคลิปหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ